จะหยุดวาดแล้วแต่ก็หยุดไม่ได้ครับผมลบเงาที่หน้าออกเพราะเงาที่หน้าเข้มเกินไป ทำให้ดูหน้าดำไป ผมก็เลยลบเงาที่หน้าออกไประดับหนึ่ง โอเคครับ ไงว่าไม่สวยขอโทษนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับหยุดจริงๆแล้วครับ เวลาหยุดต่อหน้างานก็หยุดไม่ได้ โอเคครับ ในหัวมีแต่งานหลายงานนะหลายโปรเจกต์เดี๋ยวคงได้เห็นงานใหม่ๆเลยครับ งั้นขอพักก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับไม่ไหวแล้วตาผมเริ่มดูงานไม่ออกแต่เมื่อกี้รู้สึกว่าเงาเข้มเกินไปผมก็เลยลบเงาออก ครับผมแต่ก็ไม่ทิ้งกล้ามเนื้อไว้นะโอ้ยหางไปจิ้มอีก <laughs> โอเคครับ แต่กล้องผมโอเคครับต้องมาดูด้วยตานะครับผมก็วาดไม่เก่งครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ตอนนี้ผมอยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีแล้ว กราบขอบพระคุณงาน พระพุทธบาทรอยพุทธบาท งานพระพุทธบาทที่ทำให้ผมได้กินอย่างดีครับมาเคลียร์งานลูกค้าแล้วจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ กราบขอบพระคุณพี่ๆประกันให้แมสมาเต็มเลย ไม่ไหวแล้วแมสที่แม่ซื้อมาให้3กล่องหมดแล้วครับใส่แล้วทิ้งเลย หมดแล้วครับผมก็อาศัยแมสของพ่อพี่ประกันแหละแมสที่ผมใส่อยู่ ก็ขยันซักแล้วก็มาใส่ครับพี่ๆเอาให้มาเต็มแล้ว <laughs> เป็นปึ้งเลยโอเคครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวจะวาดรูปให้ครับพี่ๆประกัน กราบขอบพระคุณงาน พระพุทธบาทรอยพุทธบาทครับที่ทำให้โน้ตได้กินอย่างดีครับวันนี้ ปวดขามากเลยเดินเข้าถนนเดินกระเพกกระเพกมาผมจะเดินไปจะไปงานพุทธบาทไหวไหมเนี่ยผมโคตรปวดเลยเมื่อคืนนะผมโหนอนดิ้นเลยปวดแสบแบบว่าข้อพับตรงนิ้วโป้งเลยแบบว่านั่งยองๆมากจัดแล้วนิ้วโป้งมันแบบพับมากจัดอะแต่เราก็วาดมันจัดก็เลยลืมความเจ็บไปพอวาดรูปเสร็จมันเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย โอ้ โคตรปวดโคตรเจ็บดีนะได้ยาพารา2 เม็ดไม่งั้นผมนอนไม่หลับแน่เลย ตื่นมาก็ค่อยยังชั่วแต่เดินกระเพกอยู่ การต้นปวดขา หายปวดละ แม่งมาปวดข้อนิ้วโป้งอีกนิ้วโป้งเท้าอีก <laughs> ผมเป็นอะไรกับขามันเนี่ยแก่มากแล้ว ต้องซื้อนมแคลเซียมมากินแล้วมั้งเนี่ยผมเนี่ย โอเคครับขอบคุณพี่ปีอยากเลยกินข้าวครับอย่ามาดูงานกันครับ ว่าจะขัดโทรศัพท์ไม่ได้ขัดสักทีโอ้โหดำปื้ดเลยเกยองโอเคครับถ้าเกิดโน้ตไปงานพุทธบาทเดี๋ยวมาดูรูปกันเย็นนี้ครับว่าจะเป็นรูปอะไรโน้ตเตรียมไว้แล้วล่ะ <laughs> ครับกล่าวขอบพระคุณครับกินข้าวกันครับทุกคน อยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ <laughs> ถ้าไปก็เดี๋ยวขึ้นรถตู้ไปครับ งานพุทธบาทนะ ครับ พ่อค้าแม่ค้าขายของอยู่ขายของกันดีๆทั้งโลกเลย <laughs> ขายของมีความสุขครับเที่ยวกันให้มีความสุขครับทั้งโลกเลย นี่ผมกินข้าวเสร็จแล้วเริ่มงานแล้วครับ ตอนนี้ก็วาดไปด้วยดูข่าวไปด้วยช่อง ข่าว NIT เที่ยงวัน วันที่ 13 พย 65 ต้องพูดไว้ก่อนเดี๋ยวดูอยู่ดูผิด เดี๋ยวดูวันผิดอีก ในภาคใต้น้ำท่วมอยู่ก็สู้ๆครับ ให้กำลังใจ เดี๋ยวน้ำก็ลดครับสู้ๆครับพลอยเนี่ย อุทกภัย ใครจะเรียนสั่งงานโทรมาขอให้เกจิทุกองค์คุ้มครองทุกคนเลยนะครับ ด้านล่างมีเด็กๆเปิดหมวกร้องเพลงยังไงก็ช่วยอุดหนุน สมทบทุนการศึกษาเด็กๆด้วยนะครับ โทษนะเด็กๆไม่มี เศษตังค์หรือเหรียญเลย อยู่ในเคแบงค์หมดมีอยู่100 กว่าบาทวันกินข้าวเดี๋ยวยังไงกลับ จะหยอดให้ครับ สู้ๆครับกับเอเปกดูข่าวเอเปก ครับเคลียร์งานลูกค้าแล้วครับเรือคัตเตอร์ไปอีกโอ้ยเตรียมมาเตรียมอะไรเยอะๆแบบโอ้ยแม่งลืมไม่ลืมนู่นก็ลืมนี่ ครับผม ลืมคัตเตอร์มาอีกจะเหล่าอีอีเนี่ย เหนื่อยใจ โอเคครับเคลียร์งานแล้วครับขอบคุณวิทยาลุยให้นั่งทำงานครับ ดินสออีค่อยดีขึ้นหน่อย <coughs> ทำให้ ที่จุดที่ลึกที่สุดลงไปได้ทำให้น้ำหนักเป็นมวลมากขึ้น <laughs> ดูเป็นกลุ่มเป็นก้อนดูเป็นมวลมากขึ้นดูไม่เบลอโอเคครับ <laughs> ขอบคุณคัตเตอร์จากพี่ ที่ประกันนะครับ <laughs> ผมลืมเอามาเลยยืมพี่ประกันมา <laughs> ครับผมกล่าวขอบพระคุณครับ จากการยังไงได้ใบหน้าตัวเล็ก ก็โล่งใจแล้วครับหรือยังไงคุณอาสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับอย่ามาดูไงครับ ขอบคุณมิกซี่ใหญ่รู้ดีครับ ตอนนี้อีกครึ่งชั่วโมงบ่าย 2โอเคครับตอนนี้ ดูข่าวเรื่องอะไรอาเซียนประชุมอาเซียนครับโอเคครับ เคลียร์งานแล้วเดี๋ยวมาดูงานครับ พุสะพานพุทธนะ คิดถึงมหาลัยเลยเพาะช่างสะพานพุทธ <laughs> โอเคครับ เป็นโรงเรียนศิลปะแห่งแรก สมัยรัชกาลที่6เป็นคนก่อตั้งขึ้นกลัว ศิลปะต่างชาติมาเกินกินศิลปะไทยไปหมด ศิลปากรก็จะเน้นสากลเพาะช่างก็จะเน้นไทย <laughs> โอเคครับผมใส่น้ำหนักหนักขึ้นโอ้เป็นมวลมากขึ้นเลย ในการท่องเที่ยวไทยแบบ เจริญรุ่งเรืองนะครับ <laughs> พญานาคเป็นตัวแทนของการท่องเที่ยวที่กระทรวงให้ขึ้นเป็นสัตว์การท่องเที่ยวแล้ว โอเคครับ เดินทางกันปลอดภัยนะการท่องเที่ยวนี้ โอ้ยอากาศดีเลยหนาวหนาวเลย <laughs> ถ้าอยู่บนดอยมันจะหนาวขนาดไหนนี่ไงดูงานได้นะครับคุณอามีหลายแผ่นครับ ครับเนี่ยมีหลายแผ่นเลยเข้าดูได้ครับไงกินข้าวก่อนแล้วเดินมาก็ได้ครับเพราะว่าครับ คุณอาเห็นรูปพระมงคลนะก็เลยแวะดูใครจะเรียนสัก โอเคครับผมว่าต่อแล้วครับ โอเคครับโอ้เฟส รู้จักหลวงพ่อไหมคะเด็กอังกฤษรู้จักหลวงพ่อไหมคะ <laughs> โอเคพูดอังกฤษเก่งมากครับเฟส โอเคครับผมก็โอ้โหถ้าเกิดได้ครึ่งหน้าก็ประสบความสำเร็จแล้ว นิดหน่อยหนึ่งแล้วก็ อีกครึ่งหน้า โอเคครับ การเริ่มต้นที่ดีของงานลูกค้า <laughs> ครับอยู่มาดูงานครับขอบคุณวิทยาเลยให้นั่งทำงานลูกค้าครับ แล้วก็ให้นั่งดูข่าวไปด้วยข่าว NINTT เที่ยงข่าวเที่ยงครับผม ทำงานต่อแล้ว ของคาร์บอนนะ ตอนนี้ผมล่างหน้าตัวเล็กอีกข้างหนึ่งแล้วครับ เพราะว่า <laughs> วาดสองข้างให้เท่ากันผมกลัวเบี้ยวเขาก็เลยล่างไว้เลยนะ ผมไม่ค่อยล่างคนนี้ล่างไง ขี้เกียจกลับมาแก้อีกอย่าทุ่มไปสุดตัวแม่งเบี้ยว <laughs> ต้องมาลบอีก โอเคครับ วาดกระดาษขาวแล้วมือผมมันผมไม่ใช่คนสะอาดดิ แม่งดำคอยลบอยู่เรื่อยเลยมีอะไรนิดหน่อย เอาถ้าเกิดกระดาษแม่งสกปรกเราไม่ค่อยอยากจะทำนิสัยผม <laughs> เป็นคนสกปรกแต่ไม่ชอบให้งานสกปรกแม่งก็แปลกนะตรงกันข้ามนะ โอเคครับถ้างานสกปรกผมแม่งบางครั้งไม่แตะเลย อยากโอ้ สะดุดกันบ่อยครับคุณแม่ ตรงนี้สะดุดกันบ่อยมากตัวนี้ตัวเล็กหกล้มเลย ผมจะแก้ยังไงดี ซื้ออีพ็อกซี่มาปั้นให้บิ๊กซีฟรีเลยดีกว่ามั้ยแบบเอาอีพ็อกซี่ลูบแล้วก็เอาน้ำลูบบางๆให้มันเนียน เหมือนเป็นพื้นเดียวกัน <laughs> บิ๊กซีให้ไหมเนี่ยผมจะซื้ออีพ็อกซี่มาปั้นให้เองเลยเนี่ย โดน เจอเมื่อกี้เด็กหกล้มบางครั้งก็คนแก่แล้วก็วันนั้นคนท้องเนี่ยดีที่ผมไม่เป็นอะไร คนท้องหกล้มด้วยวันนั้นไงขอฝากบิ๊กซีด้วยตรงเส้นตรงเนี้ย หกล้มกันเยอะมากเลย กลัวจะมีอะไรอันตรายเกิดขึ้นมาครับรักทุกคนครับเป็นห่วงทุกคนเดี๋ยวผมว่าต่อแล้วใส่เงาแล้วครับคุณพ่อคุณแม่บอกคอยดูงานอยู่นะ <laughs> โอเคครับ คงได้เห็นนะจะวาดให้ดีที่สุดแล้วนกก็ไม่เก่งครับขอบคุณบิ๊กซีอารุรีให้นั่งวาดทำงานครับ ว่าจะไม่ยิ้ม ยิ้มจะได้เพราะเวลายิ้มแล้ว ดูตลกแต่พอไม่ยิ้มจะดูไม่เท่ดีว่ะดูหล่อดี <laughs> แต่ผมก็ไม่ใช่สไตล์ขรึมๆไง ยิ้มดีกว่ารู้สึกดี โอเคครับลุยงานต่อแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูงานกัน โอเคครับตอนนี้ผมไล่กล้ามเนื้อไล่น้ำหนักตอนนี้ดูข่าวพลังงานรถไฟฟ้าพลังงานสะอาด ตอนนี้ผมมีโปรเจกต์หนึ่งผมว่าผมจะ ทำขึ้นจริงเนี่ย ผมกำลังจะสร้างพลังงานสะอาดขึ้นมา เหมือน ไอออนแมนอ่ะมันจะมี เคยเห็นใน TikTok ในอะไรที่มันเป็นมอเตอร์ที่มันหมุนด้วยเองด้วยพลังงานแม่เหล็กไม่ต้องเสียบปลั๊กไม่ต้องใช้พลังงานลมใช้การดูดกันของแม่เหล็กแล้วมันก็จะวิ่งตลอดพลังงานก็ไม่เคยมีหยุด หมุนตลอด นะผมว่า ถ้าเกิดเราใช้มอเตอร์ตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ทำให้มันใหญ่ขึ้น ตัวนั้น แล้วพลังงานไม่รู้จักหมดเลยไม่ต้องใช้น้ำมันไม่ต้องใช้ลมไม่ต้องใช้อะไร คล้ายๆใช้การดึงกันของแม่เหล็กให้มันหมุน ไม่ต้องมาปล่อยควันพิษไม่ต้องอะไรแต่ผมว่าจะเอาใส่ในมอไซค์ใส่ในรถยนต์อยู่นะ แค่ทำให้มันใหญ่ขึ้นเท่านั้นเอง แล้วทำไมแบบโลกมันกำลังจะตายแล้ว <laughs> ทุกคนไม่มาทำไอ้ตัวนี้ให้มันจริงจังเลย หรือว่ามันได้เงินน้อยก็เลยแบบ สร้างรถที่มันต้องแบบปล่อยมลพิษ สร้างอะไรรังสี UV ให้มันเพื่อมาฆ่าตัวเองหรือว่าไง <laughs> เราอาจจะร่ำรวยในตอนนี้แต่ลูกหลานเราอาจจะลำบากนะครับ <laughs> ขอฝากไปด้วยเป็นข้อคิดพลังงานสะอาดก็มีหลายตัวอย่างให้ดูมากมายแต่พวกเราไม่เคยเอามาใช้เลย <laughs> แม้แต่คนจนแม้แต่คนอะไรก็ยังทำได้เลย ผมว่าเนี่ยโครงการใหม่ผมทำพลังงานสะอาด ที่ไม่ต้องพึ่งน้ำมันไม่ต้องพึ่งลมไม่ต้องพึ่งแสงแดด พลังงานที่มันไม่รู้จักสิ้นสุดไม่รู้จักหมด <laughs> โอเคครับ สู้กับงานต่อแล้ว ใส่ตาจะใส่ตาแล้วครับ ขอบคุณข่าว TNN ข่าวเที่ยงที่อยู่เป็นเพื่อนครับ ขอบคุณวิทยารีให้นั่งทำงานครับ เห็นโทรศัพท์แล้วเขอะยังเลย ว่า ยังไงต้องขัดมันแล้วครับคุณลุงสวัสดีครับ จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับลืมเลย ให้เกจิทุกองค์คุ้มครองทุกคนเลยในวันหยุดนี้ครับขับรถกันดีครับ ทำงานต่อแล้วครับ ตอนนี้ผมกำลังใส่ผมตัวเล็กแล้วครับโอ้ยวาดน่ารักไหมนี่ <laughs> สู้ตายครับคุณพ่อคุณแม่ครับวาดไม่สวยโทษดีครับอย่าแก้ไปเรื่อยครับ ดูข่าว เรื่องคุณหมอเป็นมะเร็งที่เพจสู้ดิโวย สู้ดีวะ ก็ให้กำลังใจทุกคนที่แบบท้อแท้เป็นมะเร็ง ก็ดีนะ หมอก็ถึงจุดที่ยิ่งใหญ่ร่ำรวย อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็เป็นมะเร็งอีกไม่เท่าไหร่ก็ใกล้จะตาย เขาก็ยังจะสู้เลยแล้วพวกเรายังปกติดีทำไมจะไม่สู้ใช่ไหม <laughs> โอเคไม่รู้เหมือนกันผมก็วาดรูปไปก็ฟังไปไม่รู้ <laughs> ข้อมูลถูกต้องหรือเปล่าแต่ที่เข้าใจอย่างเงี้ย วาดรูปไปเสียงฟังไป <laughs> เมื่อกี้ลุงรวยโทรหาด้วย ลุงอาวินโมไซค์คืนนี้ไปไหมนี่ <laughs> เมื่อคืนผมร้องไห้เลยผมไม่มีรถกลับลุงรวยผมไม่มา วันนี้ลุงรวยบอกไปไหมนี่หารถให้แล้ว โอเคครับก็ จะอาศัยกับพ่อค้าแม่ค้าครับแล้วก็ ถ้าไม่มีจริงๆผมก็จะโทรหาครับลุงรวยคงไม่ไปแล้วมั้งเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็จะบอกไว้หลายๆคนขอเบอร์ไว้หลายๆคนนะครับ โอเคครับผมก็ขอโทษครับที่กวนทุกคนนะครับ โอเคครับ ผมก็เจ็บเท้าด้วย <laughs> จะเดินไปไหวไหมนี่ ถ้าเกิดยังไงจะโทรหาครับลุงรวยครับงานพระพุทธบาทครับรอยพุทธบาท สระบุรี ครับผม งานประจำปีวัดพุทธบาทครับ <laughs> โอเคครับเคลียร์งานลูกค้าที่ลพบุรีก่อนครับ จะเหมือนไหมนี่ถ้าวาดไม่สวยต้องขอโทษทีครับคุณพ่อแม่ครับ อันนี้ ดูข่าวเสร็จเปลี่ยนเป็นช่องนี้ละ ไม่รู้ถูกวันหรือเปล่า เดี๋ยวผมหาข่าว ก็วันที่เท่านี้ ดูข่าวหลายๆข่าว ผมชอบช่อง8มากกว่าแต่มันเป็นที่11วันที่11 <laughs> มีเลือกช่องด้วยนะ เดี๋ยวก็ดูละคร ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นช่องข่าวเช้า เนชั่นข่าวเช้าอะ โอเคครับ วาดผมตัวเล็กแล้วครับเดี๋ยวมาดูงานขอบคุณวิกซีใหญ่ลพบุรีครับ ใครเดินทางอยู่ขอเดินทางปลอดภัยครับ ถ้ายังไงเจอกันที่งานพระพุทธบาทสระบุรีครับ เย็นนี้ครับ เที่ยวให้มีความสุขครับได้บุญเยอะๆครับ ใครไปต่างจังหวัดยังไงก็ขับรถกันดีๆครับเป็นห่วงทุกคนเลย สู้กับงานต่อแล้วครับ ตอนนี้ผมปรับไปเรื่อยๆครับ ก็จะเก็บงานไปเรื่อยๆครับ <laughs> ก็คุณแม่วาดไม่สวยขอโทษทีครับแต่วันนี้ได้งานมากเลยครับ <laughs> วาดไม่สวยไงขอโทษทีนะครับวาดตัวเล็กไม่สวยไงขอโทษทีครับคุณพ่อคุณแม่ครับ กับขอบพระคุณ บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับแล้วข่าว เนชั่นทันข่าวเช้าวันที่13 พย 665ครับ อาจจะกลับไปพักแล้วครับ หรือยังไงอาจจะไป งานพุทธบาทปวดขายังไงก็จะกระเพกกระเพกไปนะครับ ว่าตัวเล็กไม่สวยขอโทษทีครับอย่าปรับไปอีกครับ <laughs> ครับ ดูงานต่อแล้วแก้งานไปเรื่อยๆครับแก้ไปทีละนิดทีละนิด ขอพักตาแล้วครับคุณพ่อคุณแม่ครับวาดไม่สวยขอโทษทีครับ <laughs> โอ้โหดูงานไม่ออกครับผมจ้องมาทั้งวันละ <laughs> ไงเดี๋ยวจะมาแก้หน้าให้อีกครับจะทำให้ดีที่สุดครับคุณพ่อคุณแม่ครับ วาดไม่สวยโทษทีครับ นี่ครับ แก้ดีสุดครับ แก้งานอยู่ครับโอ้โหแก้มยุ้ยเหลือเกิน แต่ผมรู้สึกว่า เงา โดนหน้าผากนี่ไปหรือเปล่าโอเคครับ อาจจะต้องใส่ตัวไปอารมณ์ถึงในรูปถึงจะได้นะ โอเคครับขอบคุณวิซียาลีให้นั่งทำงานครับไม่เสียโทษทีครับคุณพ่อคุณแม่ครับ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวลองใส่ตัวไป นะครับ ผมวิซียาลุรีครับ เดี๋ยวผมดูขาก่อนผมเดินไปซื้อยาก่อนจะไปไหวไหมนี่ <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน จะหยุดวาดแล้วแต่ก็หยุดไม่ได้นะผมลบเงาที่หน้าออกเพราะเงาที่หน้าเข้มเกินไป ทำให้ดูหน้าดำไป ผมก็เลยลบเงาที่หน้าออกไประดับหนึ่ง โอเคครับ ไงว่าไม่สวยขอโทษนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับหยุดจริงๆแล้วครับ เวลาหยุดต่อหน้างานก็หยุดไม่ได้ โอเคครับ ในหัวมีแต่งานหลายงานนะหลายโปรเจกต์เดี๋ยวคงได้เห็นงานใหม่ๆกันครับ งั้นขอพักก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับไม่ไหวแล้วตาผมเริ่มดูงานไม่ออกแต่เมื่อกี้รู้สึกว่าเงาเข้มเกินไปผมก็เลยลบเงาออก ครับผมแต่ก็ไม่ทิ้งกล้ามเนื้อไว้นะโอ้ยหางไปจิ้มอีก <laughs> โอเคครับ แต่กล้องผมโอเคครับต้องมาดูด้วยตานะครับผมก็วาดไม่เก่งครับคุณพ่อคุณแม่ครับ